世界樹を知ってる？創神が知恵の神と呼ばれるのも、彼女の意識が世界樹とつながっているからだ。
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคน วันนี้อยู่กับผมกอฟนะครับในวันนี้เราจะมาสรุปอัปเดตต่างๆ ที่จะมาใน patch sumeru กันนะครับ ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ
その後、賢者たちが新しい創神様を見つけて sumeru に迎え入れたんだって。家臣短日はクラクサナリデビ様の誕生日で、ニーローは家臣の舞を披露するの。家臣様が踊ると。
หากใครกำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลย Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือรีฟันแน่นอน ตอนนี้ทางร้านมี 2 โปรโมชั่นมาฝากสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับ โปรโมชั่นแรกใช้ ID Password ในการเติม ราคาก็จะถูกมากๆ โปรโมชั่นที่ 2 ใช้ UID ในการเติม ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามไปที่เพจ Overtopup หรือแอดไลน์ Overtopup ได้เลยครับ เรื่องแรกคือตู้ตัวละครครึ่งแรกและครึ่งหลังนะครับ ตู้ครึ่งแรกจะประกอบด้วยตัวละครใหม่ 5 ดาว Tighnari ตัวละครรีรัน 5 ดาว Zhongli และตัวละคร4ดาวตัวใหม่ Collei ส่วน4ดาวอีก 2 ตัวยังไม่ประกาศออกมานะครับ ส่วนครึ่งหลังก็จะเป็นตัวละครรีรัน 2 ตัว และตัวละครใหม่อีก 1 ตัว ได้แก่ตัวละคร 5 ดาวกวานีและตัวละคร 5 ดาวซังโงโนมิยะโคโคมิ และตัวละคร4ดาวตัวใหม่อย่างโดริ ตู้นี้ก็เหมือนตู้ที่แล้วนะครับ ตัวละคร4ดาว 2 ตัวยังไม่มีประกาศออกมา เพิ่มเติมในส่วนของ 2 ตัวละครนะครับ ตัวละครแรก Tighnari ตัวละครนี้หลังจากจบแพทช์ 3.0 Tighnari จะถูกเพิ่มเข้าตู้ถาวรนะครับ ฉะนั้นใครที่ลุ้น rate ตู้กิจกรรมก็ยังพอมีลุ้นในตู้ถาวรนะครับ ถัดมา Collei ตัวละครนี้จะมีแจกฟรีจากกิจกรรม g r a v e n Innocent หรือชื่อไทยสลักใจวัยเดียงสานะครับ ใครที่เปิดไม่ได้จากตู้กิจกรรมก็ยังมีให้รับฟรีจากกิจกรรมนี้นะครับ เรื่องถัดมาอาวุธใหม่และ artifact ใหม่ เริ่มจากอาวุธใหม่ 5 ดาว Hunter Path ในเลเวล 90 จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 541 หน่วย และมี substat เป็นอัตราคี 41.1% ตัวละครที่ใส่ธนูนี้จะได้รับโบนัสความเสียหายธาตุทั้งหมด 12%และหลังจากที่ชาร์จโจมตีถูกศัตรูจะได้รับเอฟเฟกต์ Tearless Hunt ซึ่งจะทำให้การชาร์จโจมตีสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น โดยค่าที่เพิ่มจะเท่ากับ 160% ของความชำนาญธาตุ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะหายไปเมื่อทำงานครบ 12 ครั้ง หรือหลังจากผ่านไป 10 วินาที โดยที่ทุก 12 วินาทีจะได้รับ Tearless Hunt มากสุด 1 stack ถัดมาเป็นอาวุธใหม่สีดาวอย่าง End of the Line นะครับ ในเลเวล 90 จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 509 หน่วย และมี substat เป็นฟื้นพลังงาน 45.9%ตัวละครที่ใส่ธนูนี้หลังจากใช้สกิลธาตุจะเกิดเอฟเฟกต์ Flow Rider ซึ่งเมื่อโจมตีถูกศัตรูจะทำให้เกิดความเสียหายวงกว้าง 80% ของพลังโจมตี โดยที่เอฟเฟกต์นี้จะหายไปหลังจากผ่านไป 15 วินาที หรือทำให้เกิดความเสียหายวงกว้างครบ 3 ครั้ง ซึ่งทุก 2 วินาทีจะสามารถสร้างความเสียหายวงกว้างด้วยวิธีนี้ได้มากสุด 1 stack และทุก 12 วินาที จะเกิด Flow Rider ได้มากสุด1 stack นะครับ ต่อมาเป็นอาวุธซีรีส์ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกมและสามารถ craft ได้นะครับ เรียงจากซ้ายไปขวานะครับ อันแรกธนูสีดาว King's Flight ถัดมาสือเวทสีดาว Foot of Fulfillment หอกสีดาว Moon Piercer ดาบใหญ่สีดาว Forest Regalia และดาบสีดาว Sapwood Blade นะครับ ทั้งหมดนี้สามารถ craft มาใช้งานได้เลยนะครับ ถ้ามีวัตถุดิบเพียงพอ ต่อมาเป็น Artifact เซตใหม่ 2 เซตนะครับ ได้แก่ Deepwood Memories เซต 2 ชิ้นจะได้รับโบนัสความเสียหายไม้ 15% เซต 4 ชิ้นหลังจากใช้สกิลธาตุหรือท่าไม้ตายถูกศัตรู ความต้านทานไม้ของเป้าหมายที่ถูกโจมตีจะลดลง 30% เป็นเวลา 8 วินาทีนะครับ โดยที่เอฟเฟกต์นี้นะครับจะยังทำงานต่อไปแม้ผู้สวมใส่อยู่ในทีม แต่ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้นะครับ เซตนี้แน่นอนว่าคงเหมาะกับตัวละครธาตุไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง DPS หรือว่าเป็น sup ก็น่าจะเหมาะกับใช้ Artifact เซตนี้นะครับ เซตถัดมา Gilded Dream เซต 2 ชิ้น ความชำนาญธาตุเพิ่มขึ้น 80 หน่วย เซต 4 ชิ้นภายใน 8 วินาทีหลังจากทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุ ตัวละครที่สวมใส่จะได้รับการเสริมพลัง โดยขึ้นอยู่กับประเภทธาตุของตัวละครอื่นในทีมนะครับ โดยแบ่งได้ดังนี้ อย่างแรกนะครับคือตัวละครทุก 1 ตัวในทีม ที่มีชิ้นธาตุเหมือนกับผู้สวมใส่ จะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 14% นะครับ และอย่างที่2นะครับ ตัวละครทุก 1 ตัวในทีม ที่มีชิ้นธาตุต่างกับผู้สวมใส่ จะทำให้ความชำนาญธาตุเพิ่มขึ้น 50 หน่วยนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์แต่ละชนิดนะครับจะนับตัวละครมากสุด 3 ตัว โดยที่ทุก 8 วินาที เอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้มากสุด 1 ครั้ง และจะยังทำงานนะครับแม้ผู้สวมใส่อยู่ในทีม แต่ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้เซตนี้ก็น่าจะเหมาะกับคนที่ชื่นชอบการจัดทีมแบบคละธาตุนะครับ หรือว่าจะจัดทีมแบบธาตุเดียวกันเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เรื่องถัดมากิจกรรมประจำแพทช์ 3.0 สลักใจวัยเดียงสา จะประกอบด้วย 4 กิจกรรมนะครับ ได้แก่กิจกรรมแรกนะครับ Snapshot กิจกรรมนี้คาดว่าจะให้ผู้เล่นถ่ายรูปสิ่งมีชีวิตใน sumeru นะครับ กิจกรรมที่2นะครับ สำรวจสิ่งมีชีวิตตัวโต กิจกรรมนี้น่าจะนำทางเราให้ไปสู้กับบอสใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับ กิจกรรมถัดมานะครับ รีบรุดทะลวงแมกไม้ กิจกรรมนี้จะให้เราเล่นท้าทายแข่งกับเวลาไปถึงเป้าหมายเหมือนเดิมนะครับ และสุดท้ายนะครับ กิจกรรมแคล้วคลาดปลอดภัย กิจกรรมนี้น่าจะให้เราสู้กับศัตรูตามพื้นที่ของ sumeru นะครับ ส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับก็จะมีกิจกรรมวิจัยลึกผลึกยานะครับกิจกรรมนี้ก็จะให้เรากำจัดศัตรูเก็บแต้มและของรางวัลเหมือนเดิม กิจกรรมถัดมาก็จะเป็นบทพิสูจน์ของความหน่วงนะครับกิจกรรมนี้หลังจากที่เราได้กินยา potion ที่ชื่อว่าเฟรสนะครับน่าจะออกเสียงประมาณนี้นะครับจะทำให้เราเคลื่อนที่เร็วจนเหมือนกับหยุดเวลานะครับแล้วก็ในระหว่างอันนี้เราก็ต้องถ่ายรูปศัตรูให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อเป็นการกำจัดศัตรูนั่นเอง กิจกรรมถัดมานะครับสมบัติที่สาบสูญเราก็จะได้ใช้งานซีรีส์นะครับผมในการออกหากล่องสมบัติหรือว่านำทางเราไปสู้กับศัตรูนั่นเองครับ และกิจกรรมสุดท้ายนะครับเป็นกิจกรรม Leyline Overflow ใครที่กะว่าจะฟาร์มเงินหรือสมุนอัพเลเวลรอกิจกรรมนี้ได้เลยครับ ต่อมาก็จะเป็นอัปเดตพื้นที่ใหม่ sumeru นะครับก็จะมีบอสตัวใหม่อย่างเจดพรามเทอร์ชูมนะครับไอเทมที่ drop หลักๆก็จะมีแร่ธาตุไม้กับชิ้นส่วนบอสนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือ Electro Regisvine นะครับหรือว่าบอสดอกไม้ธาตุไฟฟ้าเองไอเทมที่ drop หลักๆก็จะมีแร่ธาตุไฟฟ้ากับชิ้นส่วนบอสเช่นกันนะครับและปิดท้ายด้วย2ปฏิกิริยาธาตุใหม่งอกเงยกับกระตุ้นปฏิกิริยางอกเงยนะครับจะต้องใช้น้ำบวกไม้หลังจากที่น้ำโดนกับศัตรูที่ติดธาตุไม้นะครับจะทำให้เกิดการแบ่งบานและทำความเสียหายเป็นวงกว้างส่วนปฏิกิริยากระตุ้นจะต้องใช้ไฟฟ้าบวกไม้นะครับหลังจากที่สิ่งมีชีวิตได้รับผลกระทบของธาตุไฟฟ้าและไม้จะทำให้เกิดปฏิกิริยาปลุกเร้าและทำให้มันอยู่ในสภาวะปลุกเร้านะครับเมื่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในสภาวะนี้นะครับถูกโจมตีด้วยธาตุไฟฟ้าหรือธาตุไม้ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาบีบอัดหรือปฏิกิริยาแพร่ขยายตามลำดับนะครับซึ่งจะทำให้ได้รับความเสียหายเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับอัปเดตสำคัญในแพทช์ 3.0 แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่อัปเดตหลักๆนะครับยังไม่รวมอัปเดตเรื่องอื่นๆนะครับถ้ามีการปล่อยข้อมูลในส่วนออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมชามคลิปอีกทีแล้วกันนะครับหากใครชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ